แย่แล้ว อยู่ๆก็มีข่าวฆาตกรรมเกิดขึ้นในหมู่บ้านเขากระโดน การฆาตกรรมนี้เต็มไปด้วยความสงสัย ซึ่งมีหลายคนที่น่าสงสัยอย่างมาก มะลิและคอปเตอร์จะหาความจริงได้หรือไม่ มาลุ้นไปพร้อมกันค่ะ ณ ที่แห่งหนึ่งในประเทศไทย มีหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่า หมู่บ้านเขากระโดน หมู่บ้านเขากระโดน เป็นหมู่บ้านขนาดกลาง ผู้คนใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย มีการทำไร่ ทำนา ทำการเกษตร เลี้ยงสัตว์ และทำการค้าขาย ผู้คนในหมู่บ้านใช้ชีวิตด้วยกันอย่างสงบสุข ในทุกๆปี หมู่บ้านแห่งนี้จะมีการจัดกิจกรรมงานวัด งานรื่นเริง เพื่อให้ทุกคนได้ออกมาสนุกสนานด้วยกัน มีกิจกรรมที่ทำร่วมกัน ในหมู่บ้านแห่งนี้ มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อ คอปเตอร์ คอปเตอร์เป็นเด็กชายที่ฉลาด ช่างสังเกต เขาคิดว่าตัวเองเป็นโคนัน เขามีสัตว์เลี้ยงที่ชื่อว่า มูฟวี่ มูฟวี่เป็นน้องหมาที่น่ารักและตดเหม็นที่สุดในโลก นอกจากคอปเตอร์และมูฟวี่ยังมี มะลิ ตำรวจสาวที่รักความยุติธรรม ที่ช่วยดูแลความปลอดภัยให้กับหมู่บ้านแห่งนี้ ป้าเล็ก ป้าเล็กเป็นป้าข้างบ้าน ที่ชอบอยากรู้อยากเห็นเรื่องของชาวบ้านเป็นปกติ และชอบแอบมาถามความลับกับคอปเตอร์อยู่บ่อยๆ คอปเตอร์ เอ็งไปไหนมาล่ะ เห็นวิ่งไปทางป่าแต่เช้าเลย เช้านี้อากาศดี ผมเลยพาเจ้าอ้วนมูฟวี่ไปวิ่งเล่นครับยาย ไปกันเถอะมูฟวี่ ขณะนั้นมะลิก็พึมพำออกมาว่า หมู่บ้านเรานี้เงียบสงบดีนะ แต่บางทีก็เงียบจนแปลกๆ พูดแบบนี้ไม่ดีเลยนะพี่มะลิ เหมือนเป็นลางเลย โอปป้าหัวเราะ ในขณะเดียวกัน ตาพวงผู้ใหญ่บ้านเขากระโดน มีฉายาว่าผู้ใหญ่บ้านหมู่10 กำลังคุยกับตาหมาย ตาหมายเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน พวกเขาคุยกันอยู่ที่ศาลากลางบ้าน พวกเขาปรึกษาหารือกันเรื่องปัญหาภายในหมู่บ้าน ส่วนเติ้ลนักเลงประจำหมู่บ้าน มีนิสัยชอบก่อกวนชาวบ้าน และชอบเอาเปรียบ ชอบปั่นหัวชาวบ้านเล่นไปวันๆ จนทำให้ชาวบ้านเอือมระอา ร้านอาหารของฝัน ภรรยาของต้น ซึ่งเป็นนายอำเภอของหมู่บ้าน กำลังทำอาหารให้ลูกค้า ฝันเป็นคนใจดี ชอบทำอาหารแก่คนยากไร้ ขอให้เจริญเจริญนะแม่หนู วันนี้กินอะไรดีตาหมาย เอาเหมือนเดิม กะเพราหมูกรอบไข่ดาว และในอีกมุมหนึ่ง นายอำเภอต้นกำลังนั่งกินข้าวอยู่ในร้าน ทำไมช่วงนี้รู้สึกไม่ดีเลยนะ รู้สึกเหมือนว่าจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น ฉันไม่ชอบความรู้สึกนี้เลยฮะ เย็นวันนั้น สายลมเย็นพัดผ่านทุ่งหญ้ารอบหมู่บ้านเขากระโดน เสียงนกแว่วจากป่าลึก ขณะที่โอป้าเดินเล่นไปตามทางป่ากับมูฟวี่ หมู่บ้านเขากระโดนมีป่าล้อมรอบ และเขาชอบมาสำรวจแถวนี้ประจำ ขณะที่พวกเขาเดินเล่นไปตามทาง วันนี้แกสนุกไหมมูฟวี่ เป็นยังไงบ้าง ขณะที่คอปเตอร์และมูฟวี่เดินเล่นกันอย่างสนุก ทันใดนั้นเอง ก็มีต้นไม้หักโค่นลงมา พวกเขาตกใจอย่างมาก ทำให้คอปเตอร์ตกใจ และเงยหน้าขึ้นไปมองบนท้องฟ้า มองเห็นฝูงอีกาสีดำบินพรึบขึ้นไปบนท้องฟ้า คอปเตอร์พูดว่า แปลกจัง ทำไมฝูงอีกานี้ดูแปลกๆ เหมือนมันกำลังบินหนีอะไรบางอย่าง ทันใดนั้น มูฟวี่ก็วิ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ทำเอาคอปเตอร์ต้องวิ่งตาม เฮ้ย เดี๋ยวสิไอ้หมูจะรีบไปไหน ในขณะเดียวกันแสงอาทิตย์ก็ใกล้จะหมดลง ทำให้ป่าดูมืดลงอย่างรวดเร็ว คอปเตอร์วิ่งตามมูฟวี่ไปจนถึงพงหญ้าข้างทาง และสิ่งที่เห็นทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น มูฟวี่ นี่มันอะไร เหมือนมีคนโดนทำร้ายเลย ขณะที่มูฟวี่กำลังยืนจ้องร่างที่แน่นิ่งของชายคนหนึ่ง ที่กำลังนอนคว่ำหน้าอยู่ สายลมพัดผ่านทำให้รู้สึกหนาวเย็นจนถึงกระดูก เขาเป็นอะไรมูฟวี่ เราจะทำยังไงกันดี เราจะช่วยเขายังไง ขณะที่พวกเขากำลังสับสน ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ก็มีเสียงฝีเท้าวิ่งเข้ามาจากด้านหลัง มะลิและตาหมายวิ่งเข้ามาด้วยความตกใจ คอปเตอร์ เกิดอะไรขึ้น เขามานอนอยู่ตรงนี้ได้ยังไง มะลิถาม ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ผมเดินเล่นกับมูฟวี่แล้วมาเจอเขานอนอยู่ตรงนี้ ตาหมายเดินเข้าไปดูใกล้ๆ และตกใจ พบว่าชายคนนั้นคือลุงเดช พ่อค้าขายปลา มะลิหันไปบอกตาหมายว่าให้โทรแจ้งผู้ใหญ่บ้าน และห้ามใครออกจากนอกหมู่บ้าน จนกว่าจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ตาหมายรีบกดโทรศัพท์ สัญญาณก็ขาดขาดหายหายตามเคย เวรเอ้ย สัญญาณจะมาขาดอะไรตอนนี้ ขณะเดียวกัน มูฟวี่ก็ส่งเสียงครางเบาๆ พร้อมกับจ้องมองไปที่ร่างของลุงเดช มะลิสงสัย มีอะไรอีกไหม คอปเตอร์ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ตอนที่ผมเจอร่างลุงเดช ผมเห็นฝูงกาบินขึ้นไปบนท้องฟ้า เหมือนมันตกใจอะไรสักอย่าง ในขณะเดียวกันเสียงกิ่งไม้ก็หักดังเกราะจากด้านหลัง ทำให้ทุกคนหันไปพร้อมกัน นั่นใคร ออกมานะ ใครอยู่ตรงนั้น คนที่เดินออกมาเป็นเติ้ลนักเลงประจำหมู่บ้าน ที่กำลังเดินออกมาพูดเยาะเย้ยพร้อมกับเสียงหัวเราะเย้ยหยันในขณะที่ปากยังคาบบุหรี่อยู่ ทำไมทำหน้าตาอย่างนั้นล่ะคุณตำรวจ ตกใจอะไรอยู่หรอ เติ้ลพูดนี่นายเติ้ลนายมาทำอะไรในป่าแห่งนี้ มะลิพูดตาขวางพร้อมกับยื่นปืนไปทางเติ้ล อะไรกันคุณตำรวจ อย่าทำหน้าดุอย่างนั้นสิครับ ผมยังไม่ทันทำอะไรผิดเลยนะครับ หลังจากนั้นตำรวจก็มาที่จุดเกิดเหตุ เก็บรวบรวมหลักฐานพร้อมกับสอบปากคำชาวบ้าน เวลาผ่านไปเช้าวันต่อมา หมอกยังคงปกคลุมหมู่บ้านเขากระโดน แสงอาทิตย์ก็สวยเหมือนอย่างทุกวัน แต่บรรยากาศกลับอึมครึมด้วยข่าวของลุงเดชที่เกิดขึ้น ชาวบ้านซุบซิบกันไปทั่วตลาด เช้าที่เคยคึกคักกลับเงียบเหงา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ชาวบ้านรู้สึกหวาดกลัวเป็นอย่างมาก เช่นเดียวกันกับมะลิที่เข้าไปหาเบาะแสเพิ่มเติมภายในป่า คอปเตอร์และมูฟวี่ก็ตามมาติดๆ พี่มะลิเจออะไรบ้างหรือยัง มีหลักฐานสำคัญไหม มะลิส่ายหัว ไม่มีอะไรชัดเจน ไม่เจออะไรเลย ในขณะนั้นเอง มูฟวี่ก็ช่วยหาหลักฐานจนไปหยุดอยู่พุ่มหญ้า พร้อมกับส่งเสียงเห่า มะลิและคอปเตอร์ก็วิ่งตามไปดู จนเจอเศษผ้าสีดำ อยู่ตรงพุ่มไม้เตี้ยๆ นี่มันไม่ใช่ผ้าของลุงเดช แต่เป็นผ้าเหมือนเสื้อที่ไอ้เติ้ลเคยใส่เลยนะ มะลิหยิบผ้าขึ้นมามองด้วยความสงสัย ลมเย็นพัดผ่านทำให้ใบไม้กิ่งไม้กระเพื่อมเบาๆ แม้จะเป็นช่วงเวลากลางวัน แต่ในป่านี้ก็ดูน่ากลัวมาก คอปเตอร์ มะลิ และมูฟวี่กำลังเดินไปที่ร้านอาหารของฝัน นายอำเภอต้นกำลังนั่งดื่มกาแฟนอกร้าน ส่วนฝันกำลังทำอาหารให้ลูกค้า พี่ต้น พี่มะลิมาหาน่ะ ต้นเงยหน้าขึ้น สีหน้าเคร่งเครียดทันทีที่เห็นหน้าของมะลิ มะลิ มีอะไรหรอ ฉันต้องการคำสั่งจากนายอำเภอให้ตรวจค้นบ้านของนายเติ้ล ต้นถอนหายใจ คิดดีแล้วหรอ ถึงหมอนั่นจะเป็นนักเลงหัวไม้ แต่ก็ไม่ได้มีหลักฐานชัดเจนว่านายเติ้ลเป็นคนร้ายนะ เราพบเศษผ้าสีดำในที่เกิดเหตุ และคนเดียวที่ชอบใส่เสื้อผ้าสีดำก็คือนายเติ้ลนะ ในขณะนั้นมูฟวี่ก็เห่าเหมือนเห็นด้วย ทำเอาฝันหัวเราะเบาๆกับความน่ารักของมูฟวี่ คอปเตอร์ก็พูดขึ้นว่า ฉันก็คิดว่ามันน่าจะดีนะต้น ป้องกันไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวฉันจะอนุมัติคำสั่งให้ หลังจากนั้นมะลิ ตาหมาย คอปเตอร์ และมูฟวี่ก็ไปที่บ้านของนายเติ้ล บ้านของเติ้ลเป็นบ้านไม้เก่าๆ ดูทรุดโทรม เสียงนกกาตามต้นไม้ทำให้บรรยากาศยิ่งน่ากลัว ไอ้เติ้ล ไอ้เติ้ล อยู่ไหม เปิดประตูหน่อย ตาหมายเคาะประตูอยู่พักหนึ่ง แต่ไม่มีเสียงตอบรับ คอปเตอร์พูดขึ้น สงสัยจะหนีไปแล้วมั้งพี่มะลิ แต่ทันใดนั้นก็มีเสียงประตูดังขึ้น ประตูก็เปิดออกมา เติ้ลยืนอยู่ในชุดเสื้อกล้ามสีขาว พร้อมกับรอยยิ้มเจ้าเล่ห์